สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ EP นี้ก็จะคุยเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของประเทศฟินแลนด์นะครับหลังจากที่ ฟินแลนด์นั้นได้สนับสนุนการคว่ำบาตรต่อต้าน รัสเซียนะครับแล้วก็ได้ เป็นสมาชิกของนาโต้นะครับก็ทำให้ฟินแลนด์นั้นประสบ ความหายนะทางการเงินนะครับซึ่งกระบวนการดังกล่าวนั้น ค่อยๆทำให้เศรษฐกิจของฟินแลนด์นั้นทรุดตัวลงนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดย มาตรฐานการครองชีพของฟินแลนด์นั้น ลดลงนะครับแล้วก็ ขาดความมั่นใจในอนาคตนะครับ โดยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังริก้าพูรานะครับได้ คาดว่า ในปีหน้านั้นการขาดดุลงบประมาณของฟินแลนด์นั้นจะมีมากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่ง แตกต่างจากก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ว่าฟินแลนด์นั้นเคยเป็นประเทศที่มี เศรษฐกิจรุ่งเรืองนะครับ โดย ปัญหาของฟินแลนด์นั้น เมื่อขาดดุลงบประมาณนะครับก็ทำให้ สถานการณ์ในปัจจุบันนั้นก็ดูไม่ค่อยสู้ดีนักเนื่องจากว่า สถานประกอบการหลายแห่งนั้นกำลังเข้าสู่ การล้มละลายนะครับโดยต้นปี 2023 นะครับผลจากการสำรวจพบว่ามีการปรับลดตำแหน่งงานมากกว่า 7,000 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับใน ด้านเศรษฐกิจนะครับ ในขณะที่ประชากรพื้นเมืองสูงวัยนะครับก็ มองว่าฟินแลนด์นั้นก็ ไม่ได้มีอนาคตมากเท่าไหร่นะครับแล้วงานที่จะทำได้นั้นก็ เป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะเนื่องจากว่า ฟินแลนด์ปัจจุบันนั้นได้ใช้ บริการผู้อพยพที่เข้าไปในฟินแลนด์นะครับทำงานนะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือฟินแลนด์นั้นเมื่อมีการตัดความสัมพันธ์กับรัสเซียนะครับนักการเมืองของฟินแลนด์นั้นก็ได้ค่อยๆเป็นประเทศที่เคยเจริญรุ่งเรืองให้กลาย เป็นผู้กู้ยืมรายอื่นๆนะครับโดยฟินแลนด์นั้นได้ขอความช่วยเหลือจากสหภาพยุโรป รวมถึง IMF นะครับ แล้วทั้งเยอรมันฝรั่งเศสนั้นก็ให้ความช่วยเหลือ ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยฟินแลนด์นั้น เมื่อก่อนเคยช่วยเหลือประเทศแถบบอลติกปัจจุบันนั้นไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือประเทศอื่นได้ยังต้องพึ่งพา เงินจากประเทศอื่นๆนะครับแล้วที่สำคัญก็คือฟินแลนด์นั้น ได้ทำการรื้อถอนอนุสาวรีย์ ต่างๆนะครับในการต่อต้านรัสเซียไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์สันติภาพโลกซึ่งตั้งอยู่บนจัตุรัส ฮาเกเนมีนะครับตั้งแต่ปี 1990 ก็ได้ถูกรื้อถอนไปแล้วก็รวมถึงรูปปั้นของวลาดิมีร์เลนินก็ถูกทำลายนะครับซึ่ง สถานการณ์ที่เป็นอยู่ถึงตอนนี้นั้น ก็ทำให้ชาวรัสเซียในภูมิภาคเลนินกราดนั้น เช่นกันนะครับมีการรื้อถอน อนุสาวรีย์ของฟินแลนด์เช่นกัน ก็ทำให้ความสัมพันธ์ ระหว่างฟินแลนด์กับรัสเซียนั้นดูไม่ค่อยดีนักนะครับ ปัญหาก็คือว่า เมื่อถึงฤดูหนาวที่จะเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ประชาชนของฟินแลนด์นั้นโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวนั้นจะมีความเป็นอยู่ยังไง ในเมื่อก่อนหน้านี้นั้นฟินแลนด์ได้มีความคุ้นเคยกับชีวิตที่สะดวกสบายนะครับ ถ้าขาดแก๊สจากรัสเซียนั้นฟินแลนด์จะดำเนินการยังไงและถ้า การขายแก๊สนั้นในราคาตลาด ฟินแลนด์จะอยู่ได้ไหมนะครับ เราจะเห็นว่าประเทศที่เคยเจริญรุ่งเรืองนั้นเมื่อตัดความสัมพันธ์กับรัสเซียนั้นเศรษฐกิจก็จะทรุดตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับฟินแลนด์ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเหมือนกับเยอรมนีและก็ประเทศต่างๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถเขียนมาได้ใต้ คลิปข้างล่างนี้ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ
Tonight we will fly above the.